หยุดข่าวลือ เมย์ ปทิดาเคลียร์ชัดครอบครัวยังรักกันใครชอบสาระแนก็ชัดเจนนะคะ หยุดข่าวลือ เมย์ ปทิดาเคลียร์ชัดครอบครัวยังรักกันใครชอบสาระแนก็ชัดเจนนะคะ จู่ๆก็เจอข่าวลือแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคู่สามีภรรยาหนุ่มกรรชัย และเมย์ ปทิดา แต่เพราะล่าสุดคุณภรรยาได้พาลูกสาวน้องมายูไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยไร้เงาของคุณสามีไปด้วย เลยมีชาวเน็ตบางคนเกิดความสงสัยเบาๆว่าทำไม หนุ่ม ถึงไม่ตามเมย์กับลูกสาวไปเที่ยวด้วยอยากเห็นภาพสามคนครบพ่อแม่ลูกจนขั้นคิดไปว่าหรืออาจจะแยกทางกันแล้วก็มี ล่าสุดข่าวลือทั้งหมดคงต้องเบรกเพราะเมย์ได้โพสต์รูปที่นั่งคู่กับน้องมาอยู่แล้วเขียนแคปชั่นว่า ครอบครัวเราต้องแยกเที่ยวแยกทำงาน เรายังเป็น family ที่รักกันเหมือนเดิมนะคะมาอยู่รับรู้ในการทำงานของพ่อที่หนัก ในทุกๆวันใครชอบสาระแนก็ชัดเจนนะคะ แฟนๆตามมากดไลค์ถูกใจในประโยคเด็ดของเมย์สุดๆชัดเจนขนาดนี้แล้วคงไม่มีอะไรสงสัยเพราะหนุ่ม ทำงานหนักจริงๆเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวเท่านั้นเองค่ะ